สวัสดีค่ะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องสินค้า GI หรือสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กำลังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งชาวไทยและทั่วโลก ซึ่งประเทศเรา GI ที่เป็นผลผลิตทางการเกษตร มีความหลากหลายเยอะมาก แต่ขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดีพอ เกษตรกรส่วนมากจึงต้องออกขับเคลื่อนขยายตลาดสินค้าเหล่านี้แบบชาวบ้านชาวบ้าน อย่างมากก็จะร่วมกันขับเคลื่อนในด้านการตลาดแค่ระดับตำบลหรืออำเภอเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ที่จังหวัดหนองคายชาวบ้านเขาค้นพบหอยขมในแม่น้ำโขง และนำมาเลี้ยงเป็นหอยขมยักษ์ตั้งชื่อให้น้องหอยขมตัวนี้ว่า หอยขมรัตนะ เพราะต้นกำเนิดของเขาอยู่ที่อำเภอรัตนวาปี ตัวเขาโตเท่าไก่ไข่มีรสชาติเหมือนปลาหมึก ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรทั่วประเทศ สั่งแม่พันธุ์หอยถึงตัวละ 100 บาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นราคาที่ฟาร์มหอยกำหนดขึ้นมาเอง เพื่อไม่ให้การขายดัดราคากันเอง เพื่อให้ความสำคัญกับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ชนิดนี้ของอำเภอรัตนวาปี ปรากฏว่ามีออเดอร์เข้ามาจนเพาะเลี้ยงไม่ทัน อย่างนี้เป็นต้น เช่นเดียวกับเงาะโรงเรียนพวกนี้ ก็เป็นสินค้า GI ซึ่งชาวสวนในอำเภอรัตนวาปีตั้งชื่อเพื่อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ว่าเงาะรัตนะ รสชาติดีกรอบร่อนและหวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีผลผลิตปีละกว่า 30-40 ตัน สร้างรายได้กว่าล้านบาทต่อปีดีกว่าการทำนาหลายเท่าตัว นี้ก็เป็นผลผลิต GI เหมือนกัน อินทผลัมรัตนะ เป็นเกษตรกรรายแรกๆในอำเภอรัตนวาปีที่เริ่มได้ผลผลิตในปีนี้ออกช่อสวยงามสีเหลืองสวยสดใส มีรสชาติหวานกรอบเป็นที่นิยมของคนกินขายดีจนต้องจองกันข้ามปี ปีนี้ฝนค่อนข้างตกซุกผลผลิตจึงออกไม่เยอะเหมือนปีที่ผ่านๆมา คาดว่าน่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้เยอะ ขายกิโลกรัมละ 200 บาท มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่สวน นี่แหละค่ะมูลค่าของสินค้า GI ในนามรัตนะของจังหวัดหนองคายค่ะท่านคิดเห็นอย่างไรติชมมาได้นะ สวัสดีค่ะ